สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หวานจะมาทำผลไม้ปั่นนะคะรับประทานเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าผลไม้ปั่นที่ทำเนี่ยจะรสชาติน่ากินขนาดไหนนะมีหลายอย่างเลยหั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ผลไม้ปั่นของพี่หวานวันนี้พี่หวานจะปั่นใส่อะไรบ้างนะจริงๆแล้ว ปั่นใส่ได้หมดอยู่ที่เราอยากจะกินอะไรนะจ๊ะมีอะไรในตู้ใส่เข้าไปเลย ใส่น้ำแข็งลงไป น้ำผลไม้ลงไปด้วย โอเค เรียบร้อยนะจ๊ะพร้อมเสิร์ฟ2แก้วแก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วจัมโบ้นะจ๊ะใส่ไปเท่านี้แหละวันนี้เราก็จะได้กินน้ำผลไม้ที่มีประโยชน์นะจ๊ะขอให้มีความสุขจ้ะบ๊ายบาย